สวัสดีค่ะ มาพบกับบีนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการศึกษานะคะ วิวัฒนาการการศึกษาจะมีด้วยกัน สาม ช่วงค่ะ ช่วงแรกนะคะ จะเป็นการศึกษาแบบโบราณค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Ancient Traditional Basic Education ช่วงนี้จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาความสามารถส่วนบุคคลค่ะ เช่น เพิ่มความรู้ ความสามารถ เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย ช่วงนี้นะคะ จะทำให้เด็กๆ มีความรู้ มีสติปัญญา มีวินัย รู้จักคิดไตร่ตรอง แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในตนเองค่ะ ช่วงที่สองนะคะ เป็นช่วงปฏิวัติการศึกษาแบบสมัยใหม่ค่ะ หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Modern Conventional Basic Education ช่วงนี้นะคะ จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างความมั่งคั่งเพื่อเพิ่มความรู้นะคะ การที่เรามีความรู้มากขึ้นก็จะเพิ่มรายได้ที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ การศึกษาณปัจจุบันนะคะจะอยู่ในช่วงนี้ แต่ปัญหาก็คือการนำเอาเทคโนโลยีอะค่ะ มาใช้ก็จะส่งผลให้สมองของเด็กๆอะค่ะ แข่งขันกับตัว เอ ไอ ไม่ได้อีกต่อไป เช่น เมื่อเราจะเสิร์ชหาคำอะไรสักอย่างเราเปิด Google เสิร์ชก็เจอแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการสร้างความรู้โดยในส่วนของสมองอะค่ะ ออกแบบมาเพื่อสร้างความรู้ไม่ได้เก็บความรู้ค่ะ ช่วงที่สามนะคะ เรียกว่า Universal Wisdom Basic Education ค่ะ เน้นการเรียนรู้ที่แม่นยำแบบออร์แกนิกค่ะ ออร์แกนิกก็คือเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ส่งผลดีต่อสมองและก็วิวัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ วิธีการสอนในช่วง Universal Wisdom Basic Education นะคะ ได้รับการพัฒนาจากการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การรู้คิดและปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรียกกันว่า เอ ไอ Deep Learning นั่นเองค่ะ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับช่วงแรกนะคะ Asian Traditional Basic Education ช่วงนี้ค่ะก็จะยึดในส่วนของการพัฒนาจากประสบการณ์ของตัวเอง เช่น มีคุณครูที่ดีก็จะมีเด็กนักเรียนที่ดี เมื่อเทียบกับช่วงที่สองค่ะ Modern Traditional Basic Education ช่วงนี้ก็จะยึดตามหลักสถิตินั่นเองนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ จะเลือกวิธีการสอนแบบไหนให้เด็กๆดีคะ ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับความรู้ด้านการศึกษาได้ที่ช่อง แอล ซี Education ได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ